Regret. I will make my own way. I will not surrender.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ
I will do my best
Story FPS Gamer นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ
until I get put under.
SA หรือว่าเซิร์ฟเซเวียตนะครับผม แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผม VIP 4 นะครับผม ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ตัวละครก็มีตัวละครผู้ชายฝั่งแดงนะผม ตัวผู้ชายในวงล้อนะครับผมเหลืออยู่ 40 วันนะครับผม ส่วนฝั่งน้ำเงินไม่มีตัวละครนะครับ ช่องอาวุธเปิด 3 ช่องนะครับผม เหรียญชุบมี 8 เหรียญนะครับผมเครื่องประดับก็มีตุ๊กตาซอมบี้นะครับ แล้วก็มีกระเป๋าในวงล้อนะครับผม มีชุดเซ็ต ไมคราฟนะครับผม 3 ชิ้นนะครับ วงล้อเมจิกโบหมุนไป 2 ครั้งนะครับผมวงล้อใหม่ยังไม่หมุนนะครับ แรงระดับบอร์ด IV นะครับผม แรงไมคราฟเวล40แม็กกันสร้างเวล19สำรวจเวล6นะครับ ส่วนปืนก็มีตามนี้เลยผมก็มีปืนไทเล็กดากอนแกตลิงเวล4นะครับผม แล้วก็มีปืนฮาโลไนท์นะผมเวล7นะครับ แล้วก็มีกรงเล็บมังกรหรือ Evil Knight เวล4นะครับผม มีปืน Evil AK47 เวล8นะครับส่วนปืนอื่นๆก็ดูเองนะครับ หอ VIP ไม่ได้ซื้อนะครับผมไม่มีการ์ดเดือนไม่มีการ์ดอาทิตย์นะครับ ครับผม ID นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ <coughs> ใครสนใจยังไงก็อย่าลืมนะผมแอดไลน์มาคุยกันนะผม ID ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ